สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านกอเก้าก่อยพ่าย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่วัดอภิเษกเมืองม่วงนะครับ มาถามพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์เมื่อวานนี้เพิ่งไปบ่อหินเหล็กไหลมานะครับ เพิ่นก็ว่า ได้เลขเด็ดมาสามตัวหางเดียวนะครับงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นที่มาได้ยังตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพิ่นที่ได้มาจังใดนั่นก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
เป็นตัวมันสิซื้อได้บ่เนาะหรือมันเป็น
ผมไทยกับผมไทยเอานั่นออกไทยทั้งเอาทั้งข้างเอา อันผมอยากมาถามเรื่องเลข ของพระอาจารย์ครับ ที่ว่าไปเอา เลขกันหินเหล็กไหลเห็นไหม ถ้ายกสุกไปน้ำดีเนาะ
แม่นแม่น สารคามเมื่อวานนี่
เออไปว่านนี่ แล้วมื้อเช้านี่ไม่วัดก็เรียกว่าถามเพราะว่าลืมกล้องมานำไหม
อืม เออ
ว่าที่ถามถ้ายกสุกก็ถ้ายกสุกก็ บ่ชัดเจนบ่ยามใดก็บ่ชัดเจนก็เลยบ่อยากถามว่าจังสิมาถามอาจารย์ไม่ดอกซั่นดอกว่า มีผู้มาเบิ่งนำหลายบ่ว่านี่
ก็บ่หลายปานใดเด้ผู้มานำกันมีอยู่บ่กี่คนนี่
ที่ พาทางอื่นมานำบ่
ก็มีหลวงพ่อผู้ผู้ผู้เพิ่นมาเคยมาวัดบ้านเฮานั่นล่ะ
โอ้อัน
ขี่รถตู้น่ะ
ผู้รถตู้นั่นน่ะ
แม่น
ว่ามาหับอัน หลวงพ่อนายไปนำมัน
แม่นแม่นมาหาหลวงพ่อนายนั่นล่ะ
เออ
ก็เลย สันเพลนำกันอยู่หั่นก็เลยเห็นนำกันอยู่หั่นล่ะบ่
เออ
บ่หลายคนหรอกไม่ออกก็สองสี่ห้าคนธรรมดา
อืม
ก็เฮ็ดอยู่ดอกก็ถวาย ผลหมากรากไม้ให้เพิ่น
โอ้ เออ
ว่าเลย เลยให้เจ้าก็เลยเป็นผู้บายธูปให้เพิ่นนี่ล่ะ
เออ
แล้วก็เจ้าของงานผู้ไปจุด
เออ
ออกมามันก็เป็น ตามสายตาข่อยเบิ่งก็มันก็สิเป็น มี เก้ามีหนึ่งไปจั่งซั้นล่ะ
มีเก้ามีหนึ่ง
เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกไปจั่งซั้นล่ะพ่อใหญ่
เอ้า มันมันเป็นเลขแค่ตัวเดียว
คือมันขับข่ายขับค่าแหม
เออ
มันบ่จอดแหม
มันบ่จอด
คือมันสามารถบางคนก็ว่าเป็นห้าแต่ว่าที่นี่ข่อยว่า เป็นเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกส่ำนั้นล่ะพ่อใหญ่
อ๋อ
มีอยู่ส่ำนี้ล่ะ
เป็นเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้าก็ได้เก้าหนึ่งหกก็ได้จังซี้นะแต่ว่า
เก้าหนึ่งหกไกลเนาะ
โฉมหน้ามันมันมันก็สิเป็นไปไปทางเลขหกแต่ว่ามันบ่จอด
มันบ่จอด
แม่น
มันก็เลยสิขับไข่ขับข้ากับเลขห้าเนาะ
ขับคล้ายขับคาก็เลย เบิ่ง ตอนเบิ่งใหม่ๆภาพเพียรน่ะเบิ่งใหม่ๆมันเห็นเป็นห้า แล้วบัดยามเรามาเบิ่งอีกเทื่อนึงมันก็กลับกลายมาเป็น คล้ายๆสิคือหกแต่ว่าบ่จอดดอก
คือหก เออ
ก็สามารถเป็นได้แค่ซ้ำวานนั่นล่ะพ่อใหญ่
เออแต่ว่าเก้ากับหนึ่งนี่ชัดเจนแม่นบ่
แม่น
ครับอืม สุดก่อนนี่ ก็ถือเด้เนาะ
ถืออยู่
เออว่าหนึ่งหกวันไหม
แม่นนี่นั่น
เออ
ให้บ่มักตัวล่ะ
<laughs>
ลืมคู่เนาะ
มันมันบ่ออกตัวบ่มักปานนี้
แม่น
โอ้ยมันก็เป็นซั่นล่ะเนาะ อัน หินนี่ เพิ่นยกขึ้นมาคือเก่าแม่นบ่
บ่หินบ่ได้ยกที่รอบนี่ก็คือเอาเพิ่นไว้หั่นเลยบ่บ่ได้ไปย่อเพิ่นขึ้นมา
โอ้บ่ได้ย่อหินขึ้นมา
แม่น
แต่ว่า บวงสรวงเพิ่นอยู่แม่นบ่
แม่นก็
ถวาย
ถวายผลไม้รากไม้เพิ่นคือเก่านั่นล่ะคำหมากยาสูบบายสีนี่ล่ะ
ผลไม้ เออ
ถวายเพิ่นคือเก่าตามปกติตาม แม่นเพิ่นบ่ให้โชคให้ลาภก็ถวายคือเก่านั่นล่ะ
เออ
อย่างน้อยๆเพิ่นก็รักสมรักษาเจ้าที่เจ้าทางเนาะเพิ่นให้อยู่ดอกแต่มันเอาบ่เป็น
อืม เออเขาเจ้าได้บ่ล่ะผู้ทางนั้น
ก็ได้อยู่ตัวเขาเจ้าก็แห่งบ่คือทางเฮาดอกเป็นหยังเขาเจ้าก็สิบบาทห้าบาทสิบบาท
บ่ซื้อหลายเนาะ
ผู้เฒ่าเนาะ
เออก็คือว่านั่นแหละเนาะ
ผู้เฒ่าไม่ออกพอได้ซื้อจังหันแนวกินไปวัดไปว่า
อืม อัน ความเพิ่นว่าจะได้อัน
หลังคา
หลังคามุงนี่ท่านได้ไปเฮ็ดได้ไป
บ่แล้วเพิ่นได้ได้แล้ว
โอ้ยให้มีโชคเนาะ
เออ
<laughs>
เห็นมัน
มีโชคมีลาภก็สิได้ช่วยกัน
มีโชคมีลาภก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่นอยู่นั่นล่ะ
เออ
ก็บ่มันก็เบิดบ่หลายดอกเพราะไงเพราะว่าค่าสร้างเฮาก็สิบ่ได้บ่ได้จ้างก็สิก็สิพา
เออ
อ่า โซเฟอร์ผู้ขับรถให้นี่พาไปนี่ล่ะไปเฮ็ดกับผัวไอ้พิมพ์นี่ล่ะ
เออ เออ
ที่มาบ่หั่นน่ะ
เออ
เขาซุมื้อนี้เขาเป็นสร้างเขาเคยเฮ็ดแล้วเขามีเครื่องมือนะกับตาบุ๋มแหม
อืม อืม
ผู้ขับรถให้นี่แหม เราก็สิไปเฮ็ดให้
ก็สิ ก็สิบ่ได้ลงทุนหลายปานใดดอกเนาะ
บ่ได้ลงทุนหลายดอกเพราะไงค่าสร้างเขาบ่ได้เสีย
เออคันมีโชคมีลาภแล้วก็สิ
อืม
ออกกันผู้ละ เล็กละน้อยก็สิพอเนาะ
แม่นตามศรัทธาเฮานี่ล่ะคันผู้ใดได้ผู้ใดมีก็ได้บ่ว่านั่นเขาก็บ่ได้คาดหวังหยังมากมายดอกเนาะ
ตามศรัทธา เออเออ
คันเพิ่นอยากให้อยากให้เฮ็ดให้เพิ่นก็สิ
<laughs>
อยู่ใส่ดอก
แม่นอยู่
เออก็เพิ่นอยากเฮ็ดให้มากัน
เออ
เมื่อเราก็ตากฝนแล้วเราเบิ่งแล้วพ่อใหญ่
เออ
พ่อใหญ่ทวดพ่อใหญ่ทวดหั่นโอ้
มันก็ สมควรสิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดอก
แม่น
เพราะว่าตากฝนตากแดดมันก็บ่ค่อยนั่นปานใดเนาะ คันเพิ่นอยู่ซั่นก็คันเพิ่นให้โชคให้ลาภคันมีโชคมีลาภก็ พอเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดอก
ดีตัวอยากจะเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดิ
อืม ว่าแม่นเอาหินขึ้นมาคือเขาแล้วก็ย่อเบิ่งนี่ย่อ
บ่
นั่นพุ่นนะ
บ่บ่ได้ย่อเลยหินเพราะว่าเอาไว้อยู่ในศาลของเขาเลย
อืม
บ่มีไฟนั่นเลยบ่ได้ย่อเพิ่นแล้ว
เออ
จักสิย่ออีหยังเนาะไปบ่ได้สิย่อเพิ่นนั่น
<laughs> ว่าย่อขึ้นมาเฮ็ดทั้งเทิงพี่ซั่นเนาะว่า
บ่เลี้ยงเพิ่นอยู่หั่นเลยเด้เลี้ยงอยู่กับหม้องเลยมันก็มีสองสามหม้องสามหม้องสามศาลอยู่หั่น
เลี้ยงโอ้ อืม
ปู่ของปู่ของย่านำเพิ่นมี นั่น
บ้านตัวพ่อใหญ่นี่ก็อยู่กับหันตัวนี่
แม่นอยู่นาเลยเพิ่นออกไปอยู่นา
โอ้อยู่หน้าเลย อ๋อ
นางตะเคียนอยู่ในน้ำเพิ่นเพิ่นอยากขึ้นมาอยู่
โอ้ตะเคียนก็มี
อยู่ในลำห้วยไหม
เออ
อยู่ซื่อหน้าเพิ่นนั่นล่ะ ว่าเดือนหลังจากเดือนหกไปจังสิไปเอาขึ้น
บ่ อืม โอ้ย เอาขึ้นมาเพิ่นสิบ่ให้โศกอยู่บ่แม่ตะเคียนนี่แหม
เพิ่นเพิ่นก็ว่าช่วงนี้ล่ะช่วงเพิ่นสิจังจังเอาขึ้นมาเพิ่นก็บอกอยู่
โอ้เพิ่นเพิ่นบอกแล้ววันเถาะ
แม่น
อ๋อ
ก็ว่าอยู่ไปใหม่ๆเอ้า มันมีอยู่บ่ผู้ใดสิใส่ชุดไทยอยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งคือบ่มีนะบ่ได้แท้
เออ เขา
พุ่นอยู่หนองอยู่ห้วยพุ่น้
โอ มีมีสุดไทยมาเห็นมันเถาะ
แม่นมีชุดไทยมาก็ว่ามัน เอ้า เดี๋ยวเบิ่งอยู่ศาลคือบ่มีคือมีแต่ตากับยาย
เออ เออ
นางนี่มันมาแต่ไสเห็นไหม
เห็นในเห็นในทางในมันเถาะ
เลย แม่นบัดนี้เพิ่นเพิ่นเลยอั่นไปของหน้าก็เลยว่าตะเคียนตัวกันน้อยว่าซั่นอ้าวบัดนี้อยู่ไสล่ะบัดนี้
อืมอืม อืม
มันแม่นเราอยากขึ้นมาติก็เลยเบิ่งๆเราก็ว่าบ่ทันอยากขึ้นมาดอก
เออ
ขึ้นมานั่นซื่อๆมาไหว้พระไหว้เจ้าจังซี่แหม
เออ คันถึงเวลาอยากขึ้นมาสิบอกเลยสิ
แม่น
อืม โอ้ มีทั้งตะเคียนเนาะแสดงว่าหน้าทงนี่บ่ธรรมดาเนาะ
แม่นพ่อใหญ่บ่ธรรมดาเด้นะตรงนี้มันครบสิบเลยเด้
อืม
มันมันเป็นหลุมเป็นอ่างเป็นหลุมคือเป็นคือเป็นคืออ่างนี่ไหม
เออ
คือท้องอ่างนี่ แล้วก็ โครงการรถไฟฟ้าเขาผ่านอีกแล้วก็มีน้ำต้นเสาไฟแรงสูงผ่านอีกแล้วโอ้โชคดีอยู่
เออ
เรื่องเรื่องเงินนี่พูดแล้วเราก็ส่งก็โชคดีอยู่
<laughs> เออ
ว่าเขาสิให้ยามใดบ่
เออ
ไว้เนี่ยว่าแล้วก็ต้องให้เราแท้ๆล่ะคันบ่ให้เราก็ต้องเปลี่ยนทางใหม่ไปล่ะซุ่มเฮ็ดทางก็ได้
ของของพาหน้าแล้วเนาะมันก็ต้องได้ให้ละ
แม่นผ่านมา ซึ่งบักเสาไฟฟ้าแรงสูงบักใหญ่ๆเห็นไหม
เออ
กลางๆโค้งเหล็กเห็นไหม
บักโค้งเหล็กนั่นน่ะ
นั่นล่ะตัวนั้นล่ะตัวมันพามาอยู่เดี๋ยวนี้อีกอันหนึ่งก็ไฟก็ทางรถไฟน่ะ
อืมโอ้ อืม อืม
โอ้ยว่ามันสิเป็นเศรษฐีหน่อยนึงอยู่ติ
อัน เก้าหนึ่งห้ากับ เก้า หนึ่งหกนี่ ได้มาแต่วันนี้เนาะ
แม่นว่าตั้งวันนี่มัน
เมื่อเมื่อคืนนี่เกี่ยวบ่ครับนี่ เกี่ยวจักหน่อยบ่
คือ มันนอนดึกไหมเลยบ่เลยบ่ได้ฝันอีหยังเลยแต่ว่าปกติก็ก็สิเป็นคนที่ฝันยากอีหลีบ่นี่
<laughs> เลยบ่ได้ฝันหยังเลยติ ที่ได้มาแล้ว
สิบ่ค่อยฝันเลยดิ
ได้มาแล้วแล้วเลยติ
แต่มันแล้วแล้วเลย
ครับ
คือว่าไงก็มันบ้านเฮาก็สิใส่ใส่ภาษาว่าบ่รับดีนำไรจังซี่แหม
อืม
สิเอาเลยจังซี่นะ
เอาเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน ครับ หินเหล็ก หินเหล็กไหลเลขให้เลขเด็ด สามตัว หางเดียว วันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ด เก้าหนึ่งห้า เบิ้งยังเหมือนเก้าหนึ่งหก มีเท่านี้เนาะ ครับเป็นแนวทางเถื่อกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า
แม่น
เอฟ ซี และทุกท่านคงที่ ได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ เก้าหนึ่งห้ากับเก้าหนึ่งหกกันเบิ้งแค่นึงมันขับข่ายขับค่าเนาะ
แม่น
นะครับก็คือสี่มีตำหนินะครับก็ หวังว่าคงที่เป็นโชคเป็นลาภเนาะเป็นแนวทางสื่อทางกินแบ่ง
เออ ลำลำรวยๆสู่ผู้สู่คน
กับของรัฐบาล
ให้มีชัยมีโชคกันตัว
ครับให้พี่นาญาณในการรับชมนะครับ ครับก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแนวทางที่พระอาจารย์ให้มานี่ละ ก็ ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเนาะครับก็ขอ ขอบพระคุณขอบนมัสการครับ ครับในท้ายคลิปนี้ผมก็จะลุยครั้งหนึ่งนะครับ หินเหล็กไหลให้เลขเด็ด สามตัวหางเดียว งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เลขจุดธูปนะครับ พระอาจารย์มัน ให้เจ้าของที่จุดก็ได้เก้าหนึ่งห้านะครับ เบิ้งครับไข่ครับค่าเลขหาคือเป็นเลขหกนะก็เลยเป็นเก้าหนึ่งหกน้ำกันนะครับ สองอย่างนะครับตัดเป็นเลขสองตัวก็ เก้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และตามต้นทุกท่านคงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ ก็จะเพียงทำนี้เพื่อวันที่คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ